So as to นะคะ เท่ากับ in order to แปลว่าเพื่อที่จะ ถ้าเราแบบ ถ้าเราบอกว่าเพื่อจะได้ไม่ เช่นบอกว่าฉันเรียนหนักเพื่อจะได้ไม่สอบสอบตก so as not to fail อย่างเงี้ยตัวเนี้ยจะเป็น so as not in order not to อันนี้พี่ลองเขียนไปเล่นๆนะ to pass อันนี้ to fail นะคะ และสุดท้ายเป็นประโยค so that in order that จะบวกประโยค so that I can pass the exam อย่างเงี้ยค่ะ เป็นคำว่า that ค่ะ คือหลายๆคนจะเห็นคำว่า that เนี่ย that มันแปลว่าซึ่งก็ได้ ก็คือเหมือน which กับ that ใช่ป่ะแปลว่าซึ่งก็ได้ แต่ตรงเนี้ยพอเวลา that แปลว่าว่าปุ๊บอะมันจะบวกประโยค ฉันคิดว่า ฉันพูดว่า ฉันรู้สึกว่า เพื่อว่า that มันมีหลาย that ในภาษาอังกฤษ that มาตั้งแต่ this that these those สิ่งนั้นอย่างเงี้ย แต่ that เนี่ยมันแปลว่าซึ่งก็ได้ และ that เนี่ยในอีกจุดหนึ่งมันก็จะแปลว่า that มันก็แปลว่าว่าได้ด้วยนะคะ